ก็จริงๆเนี่ยชีวิต christian เนี่ย พระเจ้าอยากให้เราอดทนนะครับแล้วเนี่ยผมมาในฮีบรูบทที่11ข้อที่6นะครับคำว่าถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ก็ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะครับพูดง่ายๆคือคนที่ไม่มีความเชื่อเนี่ยจะไม่เป็นที่พอใจของพระเจ้านะครับ เพราะว่าผู้ที่มาหาพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่ปลงใจแสวงหาพระองค์นะครับ มันมีกฎทองอันนึงนะครับเรื่องของที่ดินนะครับ ถ้าเราอยู่เนี่ยผมไม่แน่ใจที่ต่างประเทศเนี่ยโซนไหนมันจะเป็นโซนทำเลทองที่ราคาสูงกว่าโซนที่อยู่นอกเมืองนะครับเป็นกฎ อันนึงของอสังหาก็คือเรื่องของทำเลนะครับการที่อยู่ในบางที่เนี่ยที่เป็นจุดอย่างเช่นผมเคยอยู่สำเพ็งนี่นะครับ ตึกแถวตึกหนึ่งเนี่ยขายกันสมัยเมื่อประมาณสัก10ปีที่แล้วเนี่ย120ล้านนะครับ ตึกแถวนะฮะไม่ใช่ตึกแถวธรรมดาเนี่ยฮะขาย ถ้าไปอยู่โซนธรรมดาเนี่ยก็ประมาณแค่3ล้านแต่ว่าที่สำเพ็งเยาวราชเนี่ยขายกัน180ล้าน100ไม่ใช่120 180ล้านนะครับแล้วก็มีคนซื้อด้วยนะครับแล้วก็เพราะมันเป็นทำเลซอยกลางเพื่อทำการขายส่งนะครับมูลค่าเนี่ยสูงมากๆเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งหรือพื้นที่ที่สวยงามกว่ามีประโยชน์กว่านะครับ ถึงแม้อีกที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมีสนามหญ้าใหญ่กว่าหรือว่า มีราคาที่ค่อนข้าง โดยการก่อสร้างเนี่ย ตัวตึกเนี่ยมีมูลค่าสูงกว่าแต่ราคาโดยรวมก็ยังต่ำกว่านะครับ อย่างเช่นมันมีหมายว่าตำแหน่งหรือว่าสถานที่ทำเลเนี่ยมีผล มากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคาของอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นสาเหตุสำคัญเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยสถานที่ตั้งเนี่ยนะครับอยู่ในที่ที่สะดวกกว่าใกล้สถานที่สำคัญมากกว่านะครับไปมาสะดวกกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับเรื่องนี้ ก็เกี่ยวข้องกับพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อที่6เลยนะครับเพราะว่า พระคัมภีร์เนี่ยใช้คำว่าหากไม่มีศรัทธาแล้วนะครับ คำนี้เป็นคำภาษาเดิมที่น่าสนใจนะครับใช้คำว่า choris นะครับ choris เนี่ย อธิบายก็คือว่าบางอย่างเนี่ยอยู่ในเขต บางอย่างอยู่นอกเขตเช่น ผมเนี่ย บางนาเนี่ยนะครับมันปริ่มแล้วที่มันจะเป็นสมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยยังแต่ผมยังอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครอยู่เพราะว่าผมใช้เขตบางนานะครับ ผมเนี่ยชอริส บางนาผมชอริสกรุงเทพนะครับบางคนเนี่ยอยู่นอกเขตกรุงเทพบางคนอยู่ในเขตกรุงเทพคำว่าชอริสเนี่ยเป็นเรื่องของการอยู่ในขอบเขตอะไรบางอย่างนะครับ เปรียบเทียบภาพของการบางอย่างที่อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกนะครับเช่นในบ้านนอกบ้าน นะครับ ในรถนอกรถนะครับคำว่าชอริสเนี่ยแสดงถึง บุคคลเนี่ยที่อยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเท่านั้นนะครับคำนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับความเชื่อนะครับ เนื่องจากคำว่าความเชื่อนี้นะครับ ฮีบรูเนี่ยคนเขียนพระธรรมฮีบรูเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราสามารถดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธาหรือว่าอยู่นอกศรัทธาได้นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ใช้คำว่าหากไม่มีศรัทธาจริงๆเนี่ยใช้คำว่าถ้าหากเราชอริสศรัทธาก็คือถ้าเราไม่อยู่ในขอบเขตของศรัทธา หรือเราอยู่นอกขอบเขตของศรัทธา พี่ลองฟังดีนะครับ เราเนี่ย ถ้าเราปักหมุดบน GPS นี่นะครับ เราจะรู้ว่าเราอยู่ในเขต รัฐแคลิฟอร์เนียหรือเปล่าเราอยู่ในเขตเวอร์มอนต์หรือเปล่านะครับหมายความว่ายังไงครับชัดเจนเลยว่าปัจจุบันเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของความเชื่อ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่นอกพื้นที่ของความเชื่อนะครับ พระธรรมฮีบรูกำลังบอกว่าถ้าเราไม่มีศรัทธาก็คือว่าถ้าเราอยู่นอกพื้นที่ แห่งความเชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าจะไม่พอพระทัยเรานะครับ หมายว่าพื้นที่เนี่ยที่มีความเชื่อเนี่ยมันมีขอบเขตชัดเจนแล้วเราสามารถระบุตำแหน่งได้ด้วยว่าตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของความเชื่อหรือเราไม่อยู่ในพื้นที่ของความเชื่อนะครับ ผมเนี่ยมักจะบอกเสมอว่าเวลาเจอเรื่องประหลาดๆเข้ามานะครับอย่างที่มาไม่หยุดเลยนะครับสัปดาห์นี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมมาถูกทางอ่ะผมรู้สึกว่าผมยังอยู่ในพื้นที่แห่งความเชื่อนะครับเพราะมันมีการข่มเหงนะครับมันยังมีพื้นที่ของการที่ อยู่ดีก็โดนคนด่าอยู่ดีก็คนใส่ร้ายนะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของความเชื่ออยู่นะครับเพราะว่า มันต้องใช้ความเชื่อนะครับในการที่จะอยู่ในพื้นที่ ที่ต้องอดทนบางเรื่องได้นะครับ ถ้าเราอยู่นอกขอบเขตของความเชื่อนะครับ เราจะไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมปฐมกาล 13 ข้อ 17 ถึง 18 นะครับจงลุกขึ้นเดินไปทั่วแผ่นดินทางยาวด้านยาวด้านกว้างเพราะเราจะยกให้เจ้าดังนั้นอับรามจึงยกเต็นท์มาและอาศัยอยู่ที่ราบมัมเร ซึ่งอยู่ในเฮโบรนนะครับสร้างแท่นบูชาต่อพระเยโฮวาห์ที่นั่นนะครับ อับรามเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าจริงๆเนี่ยอับรามเนี่ยเขาอยู่ในเมืองที่ หรูหรามากนะครับชื่อเมืองเออร์นะครับเมืองเออร์เนี่ยเขามีการไปค้นพบในปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นเมืองที่มีซิกกุลัตหรือว่าสถานนมัสการใหญ่มากนะครับมันเป็นเมืองแบบ เมืองท่าของอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดคือบาบิโลนนะครับ แล้วจริงๆเขาก็รวยด้วยเพราะว่าตอนที่เขาออกมาจากเมืองบาบิโลนเนี่ย เขาพามาเป็นขโยงเลยนะครับทั้งคนใช้สัตว์เลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นอับราฮัมเป็นคนรวยอยู่ในเมืองที่เจริญมากๆนะครับ ง่ายๆเหมือนกับ พี่น้องอยู่ที่อเมริกาอย่างนี้นะครับ มันเป็นเมืองที่รุ่งเรืองแล้วก็ เต็มไปด้วยความสะดวกสบายหรือว่ากรุงเทพนะครับก็เต็มไปด้วย พื้นที่ของการที่ มันน่าอยู่มากคล้ายๆเมืองเออเนี่ยนะครับ นะครับแต่พระเจ้าเนี่ยไม่ได้เรียกอับราฮัมในเมืองเออนะครับพระคัมภีร์บอกว่า จงไปในที่ที่เราจะบอกให้เจ้ารู้นะครับ พี่น้องมันเป็นเรื่องยากมากนะครับที่เราจะต้องออกจากพื้นที่บางอันไปทำพื้นไปในบางที่ที่พระเจ้าเรียกเราแต่พี่น้องในเมืองเออไม่ใช่ที่ที่พระเจ้าให้อับราฮัมใช้ความเชื่อมันไม่ต้องใช้ความเชื่ออะไรฮะ เดินไปเดินมาจนชินทุกอย่างรู้หมดนะครับหรือว่าบางอย่างที่เราคุ้นชินหรือเคยทำนะครับนั่นก็คือเมืองเออนั่นเองนะครับ สถานที่บางอย่างที่พระเจ้าเรียกไปในขณะนี้นะครับ ที่ดินก็ต้องเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์ไม่มีซิกกุแลตไม่มีเมืองนะครับมันก็เป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ธรรมดานี่นะครับ โดยแบ่งที่กันได้ด้วยนะครับเพราะว่าดูสิครับอับราฮัมกับโลทไปก็ยังมีพื้นที่ว่างเยอะแยะหมายความว่าสถานที่ที่พระเจ้าเรียกไปเนี่ย มันเป็นที่ ที่จะต้องใช้ความเชื่อความเชื่อคือการมั่นใจในสิ่งที่มองไม่เห็นและอับราฮัมก็ตัดสินใจที่จะยกเต็นท์ไปอยู่ในที่ราบมัมเรนะครับแล้วก็อยู่ในที่ดินแดนคานาอันที่พระเจ้าเรียกเขา คำถามที่ผมมีนะครับกับเราเนี่ยเมื่อเราเป็น christian นะครับสิ่งที่เราต้องถามอยู่ว่าตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ ของความเชื่อหรือเปล่าเพราะถ้าเราไม่อยู่ในพื้นที่แห่งความเชื่อเราจะไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับแล้วหลายครั้งนะครับผมอยากให้ลักษณะหนึ่งก็คือว่าหลายครั้งพื้นที่ที่พระเจ้าเรียกเราไปนะครับไม่ใช่พื้นที่ที่เราคุ้นชินไม่ใช่พื้นที่ที่เรารู้สึกถนัดหรือเข้าใจเหมือนเปาโลก็ถูกเรียกไปประกาศคนต่างชาติซึ่งเขาไม่เคยมีประสบการณ์รู้จักคนต่างชาติเลยเขาคือยิวของชาวยิว พี่น้องพื้นที่ที่ท่านต้องอาศัยศรัทธาต้องอาศัยความเชื่อ ในที่ที่ท่านอยู่ต้องอดทนต้องออกแรงนี่นะครับนั่นแหละคือพื้นที่แห่งศรัทธาที่พระเจ้าเรียกท่านให้ไปอยู่ พี่น้องเข้าใจไหมครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องออกจากพื้นที่ที่ต้องใช้ความเชื่อนะครับพี่น้องอาจจะกลายเป็นคนที่พระเจ้าไม่พอพระทัยก็เป็นไปได้นะครับ สถานที่ที่อับราฮัมได้รับการยกให้นะครับมีศัตรูด้วยนะครับนอกจาก ไม่ใช่เมืองเออที่แสนสุขสบายของเขานะครับ อาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่เคยทำก็ต้องถูกออกมาแล้วก็ต้องไปยังที่ที่พระเจ้าเรียกเขานะครับ สถานที่ที่เรารู้สึกสัมผัสถึงความยากลำบาก ไม่สะดวกสบายและดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่แย่ในบางครั้งนี่นะครับอาจจะเป็นพื้นที่ที่เมื่อท่านไปอยู่นะครับพระเจ้าเนี่ยทรงโปรดพอพระทัยก็เป็นไปได้นะครับ ในฮีบรูบทที่11นะครับทั้งชายหญิงที่ดำเนินชีวิตในศรัทธาที่ฮีโร่ของความเชื่อนะครับทุกคนเนี่ยได้รับพระวจนะจากพระเจ้านะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลงคนในยุคของเขานะครับอย่างเช่นโนอาห์เนี่ยก็ถูกเรียกไป ในพื้นที่แห่งความเชื่อคือการสร้างเรือทั้งที่มันไม่มีฝนแล้วมันอยู่บนดินนะครับอยู่บนภูเขาอารารัตนี่นะครับแล้วก็ต้องสร้างสร้างสร้างไป100 กว่าปีนี่แหละพื้นที่แห่งความศรัทธาของโนอาห์นะครับ หรือว่าหลายคนนะครับที่มีชื่อในพระธรรมฮีบรู 11เนี่ยเขาต้องอดทนนะครับในพื้นที่ต่างๆที่เขาไป ในการที่ทำตามสิ่งที่พระเจ้าสั่งเขานะครับ อย่างเช่นผู้เผยพระวจนะก็ต้องไปพูดความจริงกับคนมีอำนาจที่สุดในบ้านเมืองหรือกษัตริย์นะครับมันเป็นพื้นที่ที่เขาต้องใช้ความเชื่อมากในการไปทำงานบางอย่างที่พระเจ้าให้นะครับแต่ว่านอกจากพื้นที่ที่เป็น physical นะครับว่าท่านควรอยู่ที่ไหน การเข้าไปในพื้นที่ใหม่ๆของชีวิตนะครับที่ท่านรู้สึกต้องใช้ความเชื่อ ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่แห่งความศรัทธาเช่นเดียวกันนะครับ ในสถานที่แห่งความที่ต้องใช้ศรัทธานี่นะครับสายตาท่านจะไม่ละจากพระเยซูเลย นะครับแต่พื้นที่ที่แสนสุขสบายเมืองเออที่ท่านเคยอยู่นี่นะครับ สายตาของท่านไม่ต้องจับจ้องอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่พระเจ้าเพราะมันไม่มีจำต้องพึ่งพาอะไรเลย มันไม่จำเป็นจะต้องเอ็กซ์ไซส์ความเชื่อหรือว่าความรู้ที่ท่านเรียนไปเลย พี่น้องความรู้พระวจนะที่ท่านเรียนไปนะครับมันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าท่านไม่ได้มีโอกาสได้เอามาใช้หรือว่าออกแรง ล่าสุดนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามีบางคนเนี่ยทำไม่ดีกับผมนี่นะครับแล้วก็ผมเนี่ยเคยช่วยเหลือเขาด้วยนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่า ผมยกเลิกการช่วยเหลือนี่ดีกว่านะครับเพราะว่าผมไปรับทราบไปเลยบางเรื่องมา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเจ้าก็เร้าใจให้ผมกลับไปทำเหมือนเดิมนะครับ มันก็เป็นผมก็รู้เลยว่ามันเป็นพื้นที่ที่ผมต้องอาศัย ความเชื่อมากเลยในการที่จะแบบทำดีกับคนที่เขา ที่เหมือนกับอาจจะแทงข้างหลังหรือว่าอาจจะ นินทาว่าร้ายผมนี่นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าผมกำลังเดินอยู่ในที่ที่ต้องใช้ศรัทธา ที่ต้องใช้ความเชื่อมากนะครับในการทำบางอย่างออกไปหรือว่าอาจารย์หน่อยก็ท้าทายผมเรื่องการสนับสนุนหรือว่าถวายเพื่ออิสราเอลเนี่ยนะครับ ผมก็ตัดสินใจเอาเงินส่วนตัวเนี่ยนะครับถวายไปก็มาก มากกว่าที่มากสำหรับผมนะครับก็ผมก็รู้สึกว่าใช่แหละนี่แหละคือพื้นที่แห่งศรัทธาเพราะว่าผมได้ทำอะไรที่มันต้องใช้แรงต้องออกแรงนะครับหรือว่า ไม่ได้มานิปูเลตใครนะครับแต่เรื่องตอนนี้โบสถ์ก็กำลังจะสร้างสถานนมัสการนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมต้องทำก่อนนะครับผมก็ตัดสินใจถวายเงินส่วนตัวเข้าไปในบัญชี มันไม่สำคัญว่าผมจะพูดอะไรยังไงผมก็พระเจ้านำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันไม่สำคัญว่าผมพูดอะไรมันสำคัญว่าผมทำอะไรนะครับผมก็รู้สึกตัดสินใจที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่ต้องใช้ความเชื่อก่อนนะครับหลายคนเนี่ยมี2ทางเลือกนะครับบางที อาจจะเราจะไม่ใช่อัครทูตนะครับอัครทูตเนี่ยจะมีบุคลิกหนึ่งนะครับก็คือว่าที่เป็นหมายสำคัญของการเป็นคนที่พระเจ้าใช้ในการตั้งคริสตจักรเนี่ยนะครับก็คือเรื่องอะไรรู้ไหมครับเรื่องของการที่ เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากนะครับ คนหลายคนเนี่ยที่ถ้าพระเจ้าเรียกท่านเป็นอัครทูตนี่นะครับท่านจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากท่านจะไม่ท้อง่ายๆท่านจะไม่ออกไปจากพื้นที่นะครับที่พระเจ้าเรียกท่านนะครับผมอยากหนุนน้ำใจว่าวันนี้หลายคนเนี่ยเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกไปจากพื้นที่ที่พระเจ้าต้องการ ให้ท่านอยู่หรือเปล่านะครับ ศรัทธานี่นะครับสุดท้ายนะครับออกจากพื้นที่ที่ต้องใช้ความเชื่อระดับสูงไปสู่พื้นที่ที่แห่งความพ่ายแพ้แล้วก็ไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้านะครับ เราต้องไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตเราอย่างเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการผมเคยผ่านกระบวนการมานานถึงจุดหนึ่ง จน ผมมั่นใจนะครับว่าผมได้พระสัญญาพระเจ้าเป็นมรดกแล้วบางเรื่อง บางจุดจริงๆผมต้องยอมรับว่า แต่มันอาศัยการ อยู่ที่นี่ไม่ไปไหนเลยนะครับผมไม่เคยถอย จากงานที่ผมทำแล้วผมก็เก็บเกี่ยวในที่สุดจริงๆนะครับผมก็จะไม่ถอยไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะครับ ยกเว้นพระเจ้าเรียกผมไปนะครับพี่น้องการที่เรายึดมั่นในศรัทธาเนี่ยนะครับถ้าใครพอใจคนนั้นก็จะให้รางวัลนะครับเช่น สมมติท่านทำงานดีมากเลยนะครับเจ้านายท่านชอบมากก็จะให้รางวัลท่านแต่การที่ท่านทำแล้วไม่เป็นที่พอพระทัยท่านก็อาจจะไม่มีรางวัลมากนัก อาจจะไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของเจ้านายแต่พี่น้องเจ้านายโปรดปรานคนที่ ยึดมั่นแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของความศรัทธานะครับในฮีบรูบทที่11ข้อที่6เนี่ยบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานบำเหน็จนะครับในภาษาเดิมแปลว่าการที่จ่ายคืนสิ่งที่บางคนได้จ่ายไปก่อนหน้านี้พี่น้องถ้าท่านไม่เคยจ้องจ่ายราคาอะไร แล้วท่านจะไปรับอะไรคืนจากพระเจ้าจริงไหมครับ พระคัมภีร์บอกว่าผู้ประทานบำเหน็จคือการจ่ายคืนให้กับคนที่ได้ออกไปก่อน ถ้าเราไม่เคยจ่ายคืนเรายกธงขาวนะครับยอมแพ้ง่ายๆนะครับแล้วก็ออกไปจากพื้นที่แห่งความศรัทธาของเราเนี่ยนะครับสุดท้ายนี่นะครับ เราก็กลายเป็นคนที่อาจจะไม่ได้รางวัลอย่างที่ควรจะต้องเป็นไม่ได้รับการจ่ายคืน ฮีบรู11ข้อที่6เนี่ยได้พูดตอนท้ายบอกว่าทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่ผู้ที่แสวงหาพระองค์อย่างขยันหมั่นเพียรนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าหลายคนเนี่ย ที่ล้มเหลวหรือว่ายกเลิกปลายทางพี่น้องทราบไหมเพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้คิดจะจริงจังตั้งแต่เริ่มต้น วันนี้หลายคนนะครับอาจจะพี่น้องจะมานั่งฟังพระวจนะนะครับแต่ผมอยากบอกว่าอาจจะมีแค่บางคนที่ตัดสินใจตั้งแต่ต้นว่าชีวิตที่เหลือฉันจะเอาจริง เอาจริงไม่มีข้อแก้ตัวทุกอย่าง ไม่ต้องมาถามว่าสะดวกไหมไม่ต้องถามว่ามีเวลาไหมไม่ต้องถามว่าเหนื่อยไหม มันไม่มีคำนี้ฮะมันไม่มีคำนี้จากคำว่าการที่ว่าเราจะต้องอดทนอยู่ในพื้นที่ของความศรัทธาพี่น้องมันต้องใช้กำลังเยอะมากเลยนะครับคนที่ไม่แน่จริงคนที่ไม่ได้เอาจริงผมไม่เคยเห็นใครทนได้สักคนนะครับ มารซาตานรู้วิธีการที่จะเอาคนที่ไม่ได้มุ่งมั่นเหล่านี้นะครับออกจากพื้นที่ที่จะนำไปสู่พระพร อย่างยิ่งใหญ่นะครับ พระเจ้าไม่เคยเลือกหน้าใครถ้าพี่น้องเป็นคนที่ยึดมั่นนะครับในพื้นที่ที่ท่านกำลังอยู่นะครับในพื้นที่ของการทำคริสตจักร ในพื้นที่ของการพยายามจะทำงานรับใช้พระเจ้าเลยนะครับ ผมเคยไปบางที่นะครับผมรู้สึกว่าคนไม่มีความอดทนเลยแล้วก็ นิดหน่อยก็ ยอมแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทิ้งกันไปหมดสุดท้ายทีมงานบางที่ก็หายไปหมดเลยเพราะว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับในโบสถ์ในคริสตจักรแต่ว่าพระเจ้ามองหาคนเหล่านั้นที่ไม่ยอมทิ้งพื้นที่ของความเชื่อออกไปพี่น้องเชื่อไหมครับว่าขนาดหอบาเบลเนี่ยทุกคนร่วมใจกันนะครับยังสามารถจะสร้างหอคอยที่ไปเทียมฟ้าได้เลยนับภาษาอะไรกับ christian ที่มีฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตพี่น้องซาตานมันสู้เราไม่ได้หรอกครับ เหตุการณ์ที่ผมอาจารย์มาเล่าให้ฟังเนี่ยเจอมาเป็นร้อยๆครั้งแล้วนะครับ มันเอาเราลงไม่ได้แล้วมันก็ทำไม่ได้ด้วยผมบอกให้ แล้วมันก็ทำให้ท่านล้มไม่ได้ด้วยพี่น้องเอเมนไหมครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องเป็นคนที่ไม่โยกเข้าโยกออกนะครับในพื้นที่ของศรัทธาความเชื่อนะครับคำว่าอดทนนะครับที่เมื่อกี้ผมพูดไปรอบนึงแล้วไม่อาจไม่ติดนี่นะครับ ใช้คำว่ารากศัพท์ของคำว่ามักกะโรนีนะครับ มาครอสมั้งครับน่าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งที่มารวมด้วยเนี่ยมันแปลว่าการที่ยับยั้งอะไรบางอย่างที่มันบวม เวลาผมกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมยกก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาสุดนี่นะครับเส้นเนี่ยมันยังยาวแล้วมันยังไม่สุดมันต้องยกมือที่ต้องยกมือเหนือหัวเลยนะครับ ถึงจะถึงจุดที่เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันถึงจุดปลายของมัน หมายความว่าความอดทนเนี่ยมันต้องเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับที่มันยังไงมันก็ไม่หมดยังไงมันก็ไม่หยุด ยังไงมันก็ไม่ถึงจุดที่เราจะยอมแพ้สักที นะครับนี่คือภาพของพระคัมภีร์ที่บอกว่าให้เรายืนหยัดต่อสู้กับบางเรื่องพี่น้องอย่าให้เรื่องเล็กๆนะครับมันทำให้เราเนี่ยหลุดไปจากพื้นที่แห่งศรัทธาของพระเจ้าพี่น้องมันถ้ามันง่ายนะครับมันก็ได้รางวัลกันทุกคนนะแต่เรื่องอะไรจะต้องไม่เป็นเรานะครับคำอีกคำหนึ่งนะครับนอกจากคำว่าอดทนที่เป็นรากศัพท์ของคำว่ามักกะโรนีนี่นะครับจะมีคำหนึ่งที่เป็นภาษากรีกนะครับใช้คำว่าฮูเปอร์โมเน่นะครับ มาจากคำว่าไฮโปนะครับที่แปลว่าอยู่ใต้นะครับแล้วมาจากคำว่าเมเนโอนะครับที่แปลว่าผูกติดไม่ไปไหน หมายว่าไงครับ การที่เราเนี่ยผูกติดกับภาระหนักบางอย่างเนี่ย ไว้นะครับ ไม่ยอมที่จะหายไปไหนจะกดดันยังไงจะบีบคั้นยังไงจะทำยังไงเนี่ยนะครับเราก็ไม่เลิกสักอย่างพี่น้องฟังดีนะครับถามว่าท่านต้องอดทนขนาดไหนในการรับใช้พระเจ้าทำจนมันเกิดผลรับใช้ ฟังเสียงเชื่อฟังทำไปเรื่อยๆจนมันเกิดผล พี่น้องเห็นไหมครับ ทำไปเรื่อยๆรับใช้พระเจ้าไปเรื่อยๆพี่น้องฟังดีๆนะ มันเป็นงานสุดท้ายบนชีวิตของท่านแล้วท่านต้องอดทนอยู่ภายใต้ภาระคือท่านต้องแบกภาระนั้นไปเรื่อยๆ นะครับห้ามไปไหนนี่คือคำว่าอดทน no pain no gain นะครับมันพี่น้องต้องทำพี่น้อง เราต้องเป็นคนที่ไม่แต่ฟังดีนะครับ แต่ถ้าเราอดทนทำไปเรื่อยๆโดยเราที่เราไม่ได้ปรึกษาองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นี่นะครับเราก็จะกลายเป็นคนที่วนในถิ่นทุรกันดารพี่น้องเห็นไหมครับแต่ว่าถ้าเรานะครับเราไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเรามีข้ออะไรบางอย่างที่เราผิดพลาดเช่นอิสราเอลผิดเรื่องการ บ่นผู้นำแล้วก็บ่นพระเจ้า นะครับสุดท้ายเนี่ยก็ไม่เคยออกจากถิ่นทุรกันดารจนมันตายเราต้องอดทนแล้วก็ เชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับและสุดท้ายเนี่ยพระวิญญาณจะทรงโปรดนำเราออกมาจากพื้นที่เหล่านั้น และไปถึงดินแดนคานาอันในที่สุดนะครับเพราะว่าภาระที่เราต้องรับนี่นะครับไม่ใช่ภาระที่เราคิดเองพี่น้องต้องลองคิดภาพตามผมนะครับ สมมุติวันนี้ พระเยซูมาแล้วทุกคนในห้องนี้ต้องเข้าแถวเรียงหนึ่งเลยนะฮะ แล้วพระเยซูเข้ามาอีกช่องหนึ่งแล้วพระเยซูก็ซักท่านแต่ละคนเลยละเอียดยิบเลยนะครับว่าท่านทำอะไรมาพี่น้องวันนั้นนี่นะครับเราต้องตอบพระเจ้าให้ได้เลยว่าทำไม เราใช้ชีวิตแบบนี้ทำไมเราดำเนินชีวิตยังไงทำไมเราออกจากพื้นที่ความเชื่อไปทำไมเราไม่อดทนอยู่ในบางที่ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรายงานทุกอย่างจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆพี่น้องใครผมเนี่ยจำเรื่องรายงานได้เพราะว่าผมเคย หุ้นกับเพื่อนนะครับทำบริษัท สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าโอ้โหถามทุกเรื่องเลยครับผมต้องรายงานทุกอย่าง ละเอียดยิบเลยนะครับว่าเป็นยังไง หรือว่าการเงินโบสถ์เนี่ยเวลาประชุมกันนี้นะครับผมก็ต้องอัดว่า เรื่องนี้เกี่ยวกับมีเดียกับพวกนมัสการเนี่ยผมซื้ออะไร ซื้อไปทำอะไรยังไงนะครับถึงแม้มันจะมีตั้งงบไว้ก็ตาม ผมก็ต้องกล่าวรายงานละเอียดต้องอธิบายว่าไอ้นี่ซื้อมาทำอย่างนี้ใส่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ของคริสตจักรนี่นะครับ พี่น้องวันหนึ่งนะครับพี่น้องเชื่อผมว่าการที่ผมพยายามพูดหรือว่าบางเรื่องนี้นะครับผมพยายามใส่ mindset แบบพระวจนะว่าเราจำเป็นจะต้อง ยืนหยัดนะครับในการทำทุกๆเรื่องจริงๆพี่น้องผมไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะวันหนึ่งนะครับทุกคนจะต้องกล่าวรายงานกับพระเจ้าจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับในการที่เราจะต้องกล่าวรายงานทุกอย่างที่เราทำบนโลกนี้แล้วแต่จะดีหรือชั่ว นะครับเราต้องกล่าวรายงานว่าทำไมเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ทำไมเรื่องนี้เราทำอย่างนี้ทำไมเราตัดสินใจดำเนินชีวิตอย่างนี้ทำไมเรา นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับเราต้องกล่าวรายงานทุกเรื่องจริงๆนะครับ ผมจำได้ผมเคยตรวจบิลอันนึงนะครับผมยังถามเลยบอกว่าแล้วทำไมคุณต้องไปซื้อขนมที่ปั๊มนี้ด้วย คุณต้องไปซื้อขนมที่ปั๊มนี้ด้วย แล้วมันใช่ไหมแล้วทำไมคุณต้องซื้อปากกาเยอะขนาดนี้แล้วคุณใช้ทำอะไรหรือเปล่า นะครับผมก็ถามไอ้บัญชีเนี่ยที่เขาส่งบิลมาให้ผมเนี่ยผมก็ถามทุกอย่างเลยขนาดตรงขึ้นทางด่วนนะครับผมยังเช็คเลยว่าเขาปั๊มมันจะเป็นใช้ตัวตาไก่เจาะผมก็ถามเลยว่าสรุปว่าเจาะถูกที่หรือเปล่ามันสอดคล้องกับการเดินทางที่มันต้องมีเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่านี่นะครับโอ้พี่น้องโอ้มันละเอียดมากครับวันหนึ่งนะครับเราต้อง give account นะครับกับพระเจ้าเราต้องเหมือนทำบัญชีอ่ะเราต้องตอบทุกคำถามที่ พระเยซูสงสัยบน transaction ทุกอย่างบนชีวิตของเราทั้งหมดเงินเราไปทำอะไรเงินที่เรามีในคริสตจักรนี่นะครับเราทำให้มันเกิดผลหรือเปล่า นะครับ เวลาที่เรามีเนี่ยเราทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดจากงานพระเจ้าหรือเปล่า อย่างนี้อย่างนั้นนะครับเราต้องตอบทุกอย่างเลยพี่น้อง ผมรักท่านนะครับแต่ว่า ผมอยากบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากเวลาต้องมีการทำเรื่องนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าพี่น้องรู้ไหมว่าถ้า หลายครั้งนะครับเราเป็น christian เก่าเนี่ยหลายครั้งเนี่ย christian เก่ามักจะพลาดเพราะว่าไม่ได้ fully control by the Holy Spirit นะครับหรือบางทีท่านอาจจะเคยเรียนพระวจนะบางอย่างมาแล้วหลายครั้งเนี่ยนะครับมันเป็นอุปสรรคเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่คนบอกว่ามันทำแล้วมันได้ผลบางเรื่องเนี่ยนะครับถ้ามันเป็น tautology หรือว่าเป็นสัจจนิรันดร์เหมือนพระคัมภีร์เนี่ยผมไม่มีปัญหาแต่บางเรื่องเนี่ยมันเป็นทฤษฎีการรับใช้ ที่มันเป็นข้อสรุปของใครบางคนนี่นะครับพอท่านมาใช้เนี่ยนะครับหลายครั้งเนี่ยท่านสร้างภาระที่มันมากเกินไป กว่าที่พระเยซูจะให้ท่านทำในพระธรรมมัทธิว 11 ข้อ 29 ถึง 30 จงเอาแอกของเราแบกไว้และเรียนจากเรานี่คือแอกของพระเยซู คือแอกเนี่ยต้องอย่าลืมนะครับแอกเนี่ยมันจะพ่วงกับภาระก็คือจงเอาภาระของเราเนี่ยแบกไว้ และเรียนจากเราเพราะเราสุภาพและใจอ่อนน้อมจิตใจท่านจะได้หยุดพักแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบาพี่น้องภาระจะเบาก็ต่อเมื่อไหร่รู้ไหมครับเมื่อบัวสองตัวเนี่ยพระเยซูกำลังให้ภาพที่เราต้องเทียมแอกกับพระองค์ บัวสองตัวเนี่ยที่ตัวโตพอๆกันแล้วก็ฟังกันและกันแล้วก็รอกันและกันนะครับจะไม่เดินเป็นวงกลมเพราะว่าตัวเร็วก็เดินเร็วก็ตัวเล็กก็เดินช้าก็วนเป็นวงกลมไม่ไปถึงไหน และที่สำคัญก็คือว่าภาระมันจะไม่หนักกับใครบางคนเวลายกของเนี่ยนะครับถ้ายกกันถูกจุดนี่นะครับมันจะไม่มีใครหนักเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าการที่เรารับภาระบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ภาระที่พระเยซูให้เรารับ พระเยซูไม่ได้สั่งให้เราทำท่านคิดเองทำเอง พระเยซูไม่ได้สั่งให้เราทำพอเราไปแบกเนี่ยนะครับมันก็หนักเพราะว่า มันไม่ใช่ภาระที่พระเยซูมอบให้กับเราทำมันเป็นภาระของศาสนาบ้างละมันเป็นภาระของ ตัวท่านเองที่ท่านคิดอยากจะทำนะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยให้ข้อคิดที่ดีและสำคัญมากๆว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราอยากจะมีภาระที่เบานะครับ ในการอยู่ในพื้นที่แห่งศรัทธาเนี่ยเราต้องแบกภาระของพระเยซูเท่านั้น นะครับและพระเยซูก็จะเหมือนช่วยเราทำให้ภาระที่เรามีนั้นมันเบาแล้วก็ไม่หนักเกินไปนะครับ หลายครั้งเนี่ยที่เราแบกภาระในการรับใช้พระเจ้าหรือทำโบสถ์นะครับเรารู้สึกว่าหนักและเหนื่อยเนี่ยเพราะหลายครั้งเนี่ยนะครับเราคิดเองฮะ แล้วหลายครั้งเนี่ยเราเอาภาระบางอย่างเนี่ยมาแบกไว้เองไม่ใช่ภาระของพระเยซูแต่เป็นภาระหรือสิ่งที่เราคิดอยากกระทำ นะครับ มีเหตุผลมากมายนะครับที่จะทำให้เราเลิกราจากพื้นที่ของความเชื่อนะครับแต่เหตุผลเดียวที่ยังอยู่ก็คือว่าเราต้องการเป็นผู้ชนะเราต้องชนะ เพราะการแข่งขันครั้งนี้มันมีครั้งเดียว แพ้ไม่ได้นะครับ มีรายการทีวีชื่อดังนะครับใครๆก็รู้จักนะครับ Mr. Beast นะครับ เป็นคนที่มีคลิปวิดีโอ YouTube เยอะที่สุดในโลกเนี่ยนะครับ รายได้มากที่สุดในโลกนะครับเขาทำรายการบ่อยมากเลยแล้วผมเห็น รายการครั้งหนึ่งดูกับลูกนี่นะครับเขาเนี่ยให้ผู้ชายคนหนึ่งนะครับไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง6 เดือน ไม่ให้ออกมาเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าคุณอยู่ครบนะครับคุณจะได้เงิน1 ล้านเหรียญนะครับตลอดเวลานะครับมีทั้ง แทรกเตอร์มาพังบ้านครึ่งหนึ่ง มีคนมาล้อเลียนทำเสียงรบกวนจุดพลุจุดระเบิดเลยข้างๆเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ผู้ชายคนนี้ไม่สนใจเลย อยู่ที่นั่นอยู่ตรงนั้นไม่เคยออกไปไหนตลอด6 เดือนและสุดท้ายนะครับเขาก็ได้รับรางวัลไปในที่สุดนะครับผมก็เลยอยากบอกว่าพี่น้อง อย่าทิ้งพื้นที่แห่งความเชื่อนะครับถ้ามันมีปัญหาท่านกำลังมา ท่านกำลังอยู่ในกระบวนการของการ จะไปถึงชัยชนะในพระเจ้านะครับท่านไม่ได้อยู่เริ่มต้นแล้วท่านเดินออกมาแล้วนะครับผมอยากหนุนน้ำใจว่าพี่น้องต้องอดทนนะครับแล้วก็อย่าอดทนแบบ อิสราเอลในถิ่นทุรกันดารนะครับ พึ่งพาและถามพระเจ้าจริงๆว่าเราต้องทำยังไงบ้าง ผมเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังง่ายๆเสมอเลยนะครับผมเนี่ย ไม่ได้มีความเจ๋งอะไรเท่าไหร่เลยนะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะชีวิตที่ดีแล้วผมอาจจะ กล้าพูดอันหนึ่งนะครับก็คือว่าผมเชื่อฟังง่ายๆจริงๆผมไม่ได้เป็นคนดื้อนะครับผมไม่ได้ดื้อเพราะเคยดื้อมาแล้ว ผมไม่ได้เป็นคนดื้อด้านพี่น้องผมคุยกับผู้นำท่านหนึ่งนะครับ เกิดผลมากเลยเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า บางคนนะอาจารย์ ตาแป๋วแต่ข้างในยืนตรงเดเลยนะครับ <laughs> ไม่ทำเลยในสิ่งที่บอกให้ฟังนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าที่โบสถ์เนี่ยมันก็มีคน2ประเภท มันก็มีคนที่แบบเจริญเอาเจริญเอาเลยนะครับแล้วก็มีคนที่มันไม่ไปไหนสักทีนะครับ เพราะว่า เก็บติดอะไรบางอย่างเต็มไปหมดเลยนะครับบางคนก็เป็น christian ที่อาจจะเชื่อเรื่องเคยไปเรียนโรงเรียน เผยวจนะอะไรมาเนี่ยเอาของเก่ามาเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็เลยช้ามากนะครับคริสตจักรมันก็เลยเห็นความแตกต่างมากๆเลยว่าอันนี้ก็เกิดผลเอาเกิดผลเอาออกรถใหม่อะไรเงี้ยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับก็เลยอยากหนุนน้ำใจพี่น้องว่าพี่น้องอย่าออกจากพื้นที่แห่งความเชื่อนะครับแล้วก็พี่น้องท่านต้องอยู่จุดที่เขาเรียกว่า ฉันจะแย่แล้วอ่ะท่านต้องอยู่จุดที่เขาเรียกว่ามันไม่ได้แล้วเพราะว่า พี่น้องใครจะไปรู้พรุ่งนี้ท่านอาจจะถูกพระเยซูรับไปเลยก็ได้ พี่น้องเราอยู่ในจุดที่เราอยู่เฉยไม่ได้พี่น้อง เห็นไหมครับเราต้องอยู่ในจุดที่เราต้องยอมอ่ะนะครับ สมมุตินะครับเรามีรู้สึกความไม่เข้าใจกันเลยบางเรื่องเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วอยู่ดีนะครับมีการกฎหมายออกมาในอเมริกาให้ทำเหมือนหนังเรื่อง The Purge นี่นะครับแต่เน้นว่าฆ่า christian ได้ผมเชื่อเนี่ยท่านกลับมาคืนดีกันแน่นอนเลิกคอมเมนต์กันเลยเรื่องอะไรก็ตามช่างมันเถอะอะไรเงี้ยเพราะไอ้นี่มันจะมายิงหัวฉันตายหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ พี่น้องเข้าใจไหมฮะ ดีมีแบบ The Purge อะคือล้างบาปเงี้ยแล้วก็จะมายิงหัวท่านนะเป็น christian นะผมรับประกันเลยท่านเลิกทะเลาะกันเลยแน่นอน เพราะมันไม่มีเวลาแล้วฮะมันเรื่องใหญ่แล้วฮะหรือว่าวันหนึ่งนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับพี่น้อง อย่าให้เรื่องเล็กๆนี่นะครับมันทำให้เรา ออกจากพื้นที่แห่งความเชื่อพี่น้องเอเมนไหมครับมันต้องอาศัยความอดทนฮะ ถามว่าเราจะเป็นคริสตจักรเราจะเกิดผลนี่นะครับ มันต้องใส่ความอดทนนะครับแล้วก็ ในการที่เราจะอยู่ด้วยกันในการที่เราจะเข้าใจกันในการที่เราจะสื่อสารกันในการที่เราจะยอมตายต่อตัวเอง พี่น้องถ้าท่านไม่ยอมตายเนี่ยท่านอาจจะตาย ถ้าเราไม่ยอมตายต่อความรู้สึกตัวเองเนี่ยเราอะไรจะตาย พี่น้องเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนี่นะครับพี่น้องมันเป็นการยอมตายเป็นเครื่องบูชาอันมีชีวิตบริสุทธิ์บนไม้กางเขน ให้กับพระเยซูคือเราต้องยอมตายทุกวันนะพี่น้องเข้าใจไหมครับผมเลยรู้สึกว่าผมไม่อยากทำเลยผมไม่อยากช่วยเขาละนะครับเพราะวิญญาณมาเร้าใจผมหนักมากเลยบอกว่าช่วยเขาผมก็ครับ ผมก็เลยโอนตังไปนะครับเหมือนที่เคยทำไว้นะครับทั้งที่แบบรู้สึกไม่ดีมากๆนะครับว่า มันโดนทรยศนี่นะครับบางเรื่องเนี่ยก็แต่ก็เอานะชีวิตคนเรามันก็เท่านี้แหละนะครับ ผมไม่อยากเป็นผู้แพ้นะครับยังไงก็ตามผมไม่อยากเป็นไอ้ขี้แพ้ นะครับไอ้เรื่องที่มัน อย่างเงี้ยทำไปเถอะไม่ต้องไปสนใจหรอกเงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าพระเจ้าสั่งก็เงินพระเจ้าอ่ะพระเจ้าทำหมดนะครับก็พี่น้องเห็นไหมครับก็เลยหนุนน้ำใจประมาณนี้นะครับ